นายกสมาคมลูกยางไทยนำทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติทั้งในร่มและชายหาดเข้ารับโอวาทจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก่อนลุยศึกซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยโดยนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมได้นำคณะนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติทั้งทีมชายและทีมหญิงในร่มและชายหาดรวมทั้งคณะผู้ฝึกสอนและทีมงานสมาคมเข้าพบกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อรับโอวาทและขวัญกำลังใจก่อนการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเก้า ธันวาคมทั้งนี้ได้มีนักกีฬาจากกระทรวงกลาโหมทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทัพนักกีฬาทีมชาติไทยในครั้งนี้ด้วย ในการนี้พลเอกณัฐพลส่งมอบความปรารถนาดีและเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก่อนเข้าสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการพร้อมเน้นย้ำว่าการแข่งขันครั้งนี้นักกีฬาทุกคนไม่ได้แข่งขันเพียงลำพังแต่มีทั้งรัฐบาลกองทัพและพี่น้องประชาชนชาวไทยอีกกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนเป็นกำลังใจขอให้ทำให้เต็มที่สมกับที่ได้ฝึกฝนมาเพื่อศักดิ์ศรีของประเทศไทยครับ